ตัวหอมสะอาด เส้นผมไม่ขาดหลุดร่วง ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดที่จะช่วยในเรื่องของความสะดวกสบายในการอาบน้ำและสระผม เดี๋ยวนี้สบู่เหลวได้รับความนิยมมากขึ้น จึงมีผลิตภัณฑ์มากมายให้เลือกใช้ Shower Liquid สบู่เหลวอาบน้ำบอดี้ไมล์อ่อนละมุน อุดมด้วยสารสกัดจากธรรมชาติ ช่วยทำให้ผิวสะอาดสดใส บำรุงผิวพรรณให้เนียนนุ่ม รู้สึกผ่อนคลายพร้อมกลิ่นหอมสดชื่น คืนความสมดุลให้ผิวกระจ่างใส ด้วยคุณค่าจากธรรมชาติ มาคู่กับผลิตภัณฑ์ Green My Joy Hair Shampoo ดูแลเส้นผมให้นุ่มชุ่มชื่น มีน้ำหนักจัดทรงง่าย กลิ่นหอมละมุน ปรับสภาพเส้นผม ลดแรงตึงผิว ทำความสะอาดเส้นผม ขจัดรังแค รักษาผมมัน รักษาผมแห้งและแตกปลาย มากคุณประโยชน์ ขนาดบรรจุ 3.8 ลิตร ให้ทุกความสะอาดจบที่ผลิตภัณฑ์ของทางเรา ช่วยแก้ปัญหาอำนวยความสะดวกให้คุณนะคะ Worldchemical Enterprise สวัสดีค่ะ